สาธุเด้อผู้ข้าขอกราบก้มประนมนอบหน้าโถ บูชาพุทโธธรรมพำสงฆ์องค์แก้วขอให้เป็นแถวฐานพญายานตัดซองขอให้เห็นปองทางทางแก้วกาวขดีขออย่ามีเหตุห่อนความยากแถมถึงขอให้เรื่องสุขอยู่ยืนเย้ามันอันว่าโรคข้าไข่เจ็บปิ่นปางป่วยม่านยาไก่ไพ่หายอย่ามีเด้อสาธุพี่น้องท่านผู้เบิ่งท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็ถือโอกาสสบายดีครับพ้อกันอีกนะครับคลิปในตอนนี้พ่อใหญ่น้ำนะพ่อใหญ่สีน้ำจันเพ็ญ มาแต่พุ่นละครับกาฬสินธุ์คำดินดำน้ำชุ่มหลายคนว่าพ่อใหญ่สีน้ำจะอยู่ไสแท้ๆเดี๋ยวนี้ว่าซั่นโอ้ยย้ายออกจากเมืองกาฬสินธุ์ได้ประมาณ15-16 ปีละมั้งเกือบ20 ปีแล้วนะครับผมไปอยู่พูน เป็นตะไกลแท้นี่ไกลครับ อำเภอภูพานอำเภอกุดบากพุ่นนะครับมันเป็นเขตติดต่อระหว่าง3จังหวัด นะทิศเหนือกับจดอุดรทิศตะวัน ตกนี่ก็ติดกาฬสินธุ์ทิศทั้งตะวันออกนี่ก็จดครับพุ่นเมืองสกลนคร นะทิศใต้ก็มันเขตร้อยเอ็ดตัวเนาะ สี่ทิศอยู่กลางหลังภูพานพุ่นนี่ครับผม อยากคุยนำกับเบอร์เดียวนี่แหละ0895708640กดไลค์กดแชร์พญาสีน้ำนำเด้อวันนี้ผมจะเว้าเรื่อง กาบนะครับ กาบหลานสอนปู่นะกาบนะครับผญากาบก่อนผญากาบก่อนหลานสอนปู่นะครับเอา หลานสอนปู่ว่าอย่างไรแน่นะครับ ฟังแล้วหาสนใจ กะ0895708640ฟังแล้วอยากได้หนังสือไปอ่านไปศึกษา กะ0895708640มองเดียวเท่านั้นครับติดต่อได้มองเดียวเด้อเอาเริ่ม กับก่อน ผญากาบก่อนปู่สอนหลานเนาะ ไปแล้วบาดนี้หลานสอนปู่บาดนี้ครับ นะโม นะโมนะมาวันทาจุลิตกาบติดกาบต่อกาบก่อกันเป็นสารเป็นตำนานกาบหลานสอนปู่ หลานหักหูเหตุปู่สั่งสอนหลานนิยมจดจำเอาไว้จำได้แล้วหลานน้อยซื่นสม โมทนาปู่สอนให้โหหลานบ่รู้คุณเจ้าปู่สอนยังอาวรณ์คำสอนจีใจคิดอยากได้ขอมแต่ทอนคุณ เกิดภายรุ่นหาสังบ่ได้หลานจันไทยขอกล่าวตำนานเป็นนิทานตอบแทนคุณปู่หลานหากหูในสูตรในธรรมเป็นคำสอนดวงงามลำเลิศผู้ประเสริฐแม่นโพธิสัตว์ ในเรียนลัดตัดโพธิญาณเขานิพพานสงสารละไว้เพิ่นสอนให้หลานน้อยจื้อเอาเป็นสำเนาหลานจำจื้อได้หลานจำได้สอนปู่ภายหลัง เหตุอีสางหลานจึงสอนปู่ปู่หักหูตั้งแต่สอนหลานทำปานาฆ่าสัตว์เลี้ยงลูกเป็นบาปให้ฟุ้งนี้บ่ควร อาทินนาลักเอาของทานให้ปู่ย่านไผนาสวยแหลมกาเมแถมเมียเขาให้เว้นไผหลอบเล่นลงสู่อบายโทษมุสาตัวพังยุเหี่ยวไผสร้างเว้าเป็นบาปเป็นกรรมไผสร้างทำปากเหม็นปากกึกปากบ่ถือกอาคาทากร โทษสุรามัวเมาขวาบเราเป็นผู้เฒ่านะควรเว้นสู่คนจักให้ผลเกิดไปละภายหน้า ปู่เอ้ยมันสิเป็นผีบ้าใจตื้อโง่เขาเป็นสำเนาในถ้ำพระเจ้าก้าวเป็นเข้าสินหาเม่นควางหลานจากปองก้าวไปภายหน้าบ่ให้สาติดต่อกันไปไอยาโกฟังเอาจื้อไว้จำได้แล้วภายหน้าหินตองปู่เอ้ย ปู่เอ้ยเป็นข้องจังเว้าไผเป็นผู้เฒ่ายาเขาอำนาจโลภะตัณหาสุราเมาอยู่เป็นคู่สายห้ามเขาพามจับจอกเอิ่นหยอกสาวห้ามในยามเขาเมาเท่านั้นบ่ดีเฮาหลานบ่ย่านเท่าขานของบุญบ่ปุ่นใจสร้างที่ขานของวัดบ่ลาดของธรรมบ่จำศีลหาจาขาฝูงสัตว์ขอวัดบ่หาคำมาเข้าหอเต่าต่อพันลายา ในห้องเคหังเท่านั้นย่านสังเท่านั้นย่านแมวป่าปึงปล่อยเป่าบ่เล่าภาวนาสอนลูกสอนหลานหัวขาผม หัวผมขาวงอกเป็นเท่านอกหัวลีอยู่น้ำสวนเท่านั้นบ่ดี ฟังเสียได้ดอกเท่านั้นบ่ชอบหูแต่โลภาอำเอาของเพิ่นญาติให้สิ่งหน้าญาติหัวสิ่งสวนเท่านั้นบ่ดีหูแต่มักได้ขี้ให้เมตตากรุณาฟุ้งคนขมอดเท่านั้นบ่สอบเท่านั้นประกอบของวัด10ประการเฮาหลานบ่ย่านเท่านั้นขี้ข้านของพระกาศาสบ่บัวละบัดหีดบ้านของเมือง ตูหลานแค้นเครื่องเอาคำไปเว้าเว้าต่อคำใดบ่ปากบ่จาบ่เว้าบ่ว่ามีคำโกรธกา อ้างแต่โทสาจาหาสุรามากินกับเขาเท่าคำเว้าบ่มีผีปวงเป็นบาปใจบ่โสภาพเห็นแก่เงินคำบ่จำนักปราชญ์เฒ่าบ่สลาดหูหอกข้องขุน ปุญหาแต่ใดถ้าว่าความเท่านั้นบ่ดีตกอาเวเกียกวางไฟหมอใหญ่ลงไปอยู่หันแสนกับอยู่หายดีหลีเท่ามีสมบัติเพ่งไว้ในถงบ่จงใจสร้างอ้างแต่ว่ามีบ่หอนท่านไปเป็นตายเทวาใจเท่าบ่นำ จำแต่ลูกหลานขนขวายหาให้คันว่าได้แล้วตาเท่าบ่ดีมีใจมักได้ถือไว้ให้เมียเนี่ยนำคึมคำราตีอิทธิสังโยกอาโภกามคุณ บ่ปุ่นควางวัดบ่วัดบาลาบาทพาสงดินทบาทเห็นแล้วบ่ปากลีอยู่ในเฮือนบ่เตือนเฮือนอื่นให้เพิ่นซื่นโมทนาศรัทธาบ่กวางบ่สร้างของบุญ ขันแม่นเป็นขุนบ่ยำหีดบ้านเท่านั้นบ่ดีตกอาเวจีพันปีบ่มัวเด้อปู่เอ้ยเป็นบาปหายซัวกว่าหมูปาปัง ถูกขังบ่ขาดพระบาทเหนือหัวพุทโธองค์แก้วพระเจ้าสั่งแล้วให้จื้อจำเอาเด้อปู่เด้อ อันเหตุขว้างเป็นขวางผู้เฒ่าปู่เอ้ยโอ้ยอยากบอกมันมวนคืออีพอเด้เราถือบาดีแต่มองนี่แม่ เหตุขว้างเป็นของผู้เฒ่าหลานจักเว้าให้หน้าต่อไปหลานจังให้แต่งกาบสอนปู่ฟังที่แท้มันแม่นคำหลานปู่จักบานซื่นสมที่คอย เพิ่นบอกว่าเจ้าหลานน้อยยาสาว่าไปปู่เต็มใจอยากฟังสู้มือปู่บ่ดื้อหลานน้อยสั่งสอนหลานอ่อนสอนปู่ว่อนจีใจหลานจีได้ติดต่อเป็นก่อนเป็นคำสอนสืบไปภายหน้า ปู่เอ้ยเพิ่นว่ามีดน้อยๆฟันเข่าก่อบ่นับผู้เฒ่าก้าวคำหานก่อบ่นับปุ่มหลวงบอกยาปางก่อบ่นับแม่ห่างบอกยาเสน่ห์ก่อบ่นับเด้อปู่เด้อคนโลเลสั่งสอนความหูก่อบ่นับคนลบลู่สีบอกทางคุณก่อบ่นับคนเป็นคุณสีบอกทางข้าก่อบ่นับคนเป็นขี้ข้าสีซองหาเงินก่อบ่นับคนมั่งมีกินท่านบ่ได้ก่อบ่นับคนขี้ให้อวดอ้างมั่งมีก่อบ่นับคนเป็นซี่หาเงินรับจ้างก่อบ่นับ เป็นผู้เฒ่าความหูบ่ถามก่อบ่นับเป็นสมภารลูกวัดบ่ยานก่อบ่นับเป็นพ่อบ้านปากบ่เป็นธรรมก่อบ่นับความหูมันหลายมากมายเพิ่นว่าความหูหลายการบาปบ่ยำก่อบ่นับคนเฮียนธรรมอวดแต่ความเบาก่อบ่นับคนผู้เฒ่าขาดเมตตาจิตก่อบ่นับคนใกล้ชิดส่อเสียดสั่งกัน ก็บ่นับคนนินทาเตียนขวัญชาวบ้านก็บ่นับคนขี้ย่านพาหมู่ตกใจก็บ่นับคนจังให้พ่อแม่บ่เลี้ยงก็บ่นับคนปากเกียงย่องแต่ตัวเองก็บ่นับคนนักเลงพาเมียทุกข์ให้ก็บ่นับเด้อปู่เด้อคนมักได้ขี้ข้านทำงานก็บ่นับคนเป็นกวนข่มเหงชาวบ้านก็บ่นับ คนขี้ข้าน หาหีดหาถ้ำก็บ่นับคนบ่ยำพระสังฆเจ้าก็บ่นับคนมักเบาข่มเพิ่นยั่วตัวก็เมานับคนโทโสหวดอ่นจึงกาก็บ่นับคนเป็นบ้าขนบาปใจโตก็บ่นับคนขี้ตัวหาศีลบ่ได้ก็บ่นับ เพิ่นว่าปู่เอ้ยปู่เอ้ย เฒ่าแก่แล้วหลงโลภเมียสาวกว่าบ่นับเฒ่าซ้ำเสียนำสาวซ้ำหน่อยกว่าบ่นับเฒ่ามักปล่อยเอื้นหาเอื้นหุงกว่าบ่นับเฒ่าหัวสูงสินท่านบ่สร้างกว่าบ่นับเฒ่าห่างบ้านหาหังหามีกว่าบ่นับเฒ่าอาปีฆ่าสัตว์กินเหล้ากว่าบ่นับเฒ่าวับเว้าตึกซ้อนย้อนแหกว่าบ่นับเฒ่าตาแฉวางล้านบ่ได้กว่าบ่นับเฒ่าคนใบหักเพิ่นสั่งโตกว่าบ่นับเฒ่าโมโหความตายบ่หูก็บ่นับเฒ่าหดหูหาสร้างแต่เว้นก็บ่นับเฒ่าทำเข็นสอนแต่คนอื่นก็บ่นับเฒ่าย่านลื่นการให้การสวนก็บ่นับเฒ่าสักส่วนลูกหลานไปฆ่าก็บ่นับเฒ่าเก่งกล้าศีลห้าบ่มีก็บ่นับเฒ่าบ่ดีวันศีลเข้าป่าก็บ่นับเฒ่าใจบ้าหักแต่ลูกหลานก็บ่นับเฒ่าใจม่านบุญโตบ่เว้าก็บ่นับเฒ่าเขาเมานั่งเฝ้าแต่เฮือนก็บ่นับเฒ่าบิดเบือนฟังธรรมบ่ได้ก็บ่นับเฒ่าเห็นไก่ภายหน้าบ่เหลียวก็บ่นับเฒ่าค่อยเชี่ยวสามเศร้าว่านุ่มก็บ่นับ ปู่เอ้ยปู่เอ้ยของหมู่นี้คนเฒ่าอย่าทำ หลานบ่ยำเหตุเฒ่าผิดหีด เหตุผู้เฒ่ามีแท้บ่หลายอธิบายหลานจำตื้อได้ให้ผู้เฒ่าส่วนลูกส่วนหลาน ส่วนจินท่านทำบุญยาขานส่วนลูกบ้านใส่บาตรสุวรรณส่วนลูกหลานฟังธรรมบ่ขาดให้สลาดหนแห่งทางขุนใจเป็นบุญเมตตาแผ่กว้างอย่าอวดอ้างย่องว่าโตดี ผู้กระดัดยังมีบ่ให้ผู้กระดอมีมากเหลือหลาย คนทั้งเมืองมีเหลือหลายมากคำหูนี่บ่สุดกับไผหลานชี้ไปเป็นคำบ่เบียงปู่เอ้ย เพิ่นว่ายังเที่ยงแท้ตั้งแต่นิพพาน ของกินท่านหาไม่ยาขาดอย่าประมาทในแก้วทั้งสามมันไต่ถามการบุญบ่ขานเท่าออกบ้านสินหาบ่ไล่เท่าใจใสสัตว์เป็นบ่ขาเท่าบ่ว่าลักสิ่งของไผ ตามวิสัยเมียเพิ่นเท่าวินบ่ก้าวเล่นคำลาบคำพางเท่าหูทางสุราบ่เสพเท่าหูหีดบ่ใจเงินแดงเท่าหูขว้างบ่แปลงเงินดวงเท่าใจกว้างบ่เห็นแก่มีเท่าใจดียำคำปากเว้าเท่าโสภาเตือนลูกเตือนหลานให้กินท่านถือศีลตักบาตรเท่าสลาดเขาวัดฟังธรรมเห็นพระสงฆ์ยกมือนบไหว้ เท่าหูหีดบ่ให้หีดหมองปู่เอ้ยเท่าหูคล้องบ่ให้คล้องเสา ตามหลานเว้ามาแล้วแม่นคล้องเด้ปู่หลานผิดข้องนบยำปานแก้วหลานหูแล้วขาบไหว้บูชาขอสมมาวาตาว่าปู่บ่ลบลู่ยกไว้ถึงหัวหลานบ่ตัวนบหาสูงมือหลานบ่ดื้อยกให้เป็นครูหลานอีดูแต่คนภายหน้าใจยับซ่าจนเฒ่าจนตายบาดเล่าตายคนเดียวเขาเมาหาผู้เว้านำก้นบ่มีอาเวจีเป็นเฮือนบ่เว้นเหตุโลภล้นใจบาปสามานเฮาปู่หลานเฮาฝูงหลานเกิดมาภายซอยยังหนุ่มน้อยความหูบ่หลายเห็นมีมาในถ้ำพระเจ้าเฒ่าแก่เว้าฟังนั้นสืบมา ศาสนาล่วงกายไปนาปู่เอ้ยมาหอดเข้าศักราช2000ควางพระสงฆ์ยังคงทัดเทียง เพิ่นกายังว่าบ่เบียงคอยตั้งต่อนิพพาน เพิ่นบอกว่าฝูงคนมารเกิดมากับพระทองฝูงหนึ่งนั่นแบ่งแต่คนบุญอีกเป็นขุนมีใจสลาดพระบาทเจ้าองค์อยู่เสวยเมืองคำแขดเครื่องมีใจหักภัย เขาฝูงนั้นยังมากนักหนาในโลกาเงินคำบ่ให้ใต้ลุ่มฟ้าสุขล้วนสู่เมืองคำเครื่องแค้นบ่มีสักหยาดพระบาทไทยไว้ศาสนาศาสนาหลวงไก่ไปนาน้อยบ่สามาหอด3,000ฝูงคนบุญเกิดมาก็มีน้อยบาดนี้ คนบาปนั่นมีมากหลวงหลายทั้งยิงชายดังกันดันเดียนั่นแล้วใจเขาสั่นจิ้วโกดโกธาเทวดาลงมาจากฟ้านับอันได้08,000ปลายลงมาหลายหักสายหอบฟอมาสับซอแจ้งเหี่ยงฝูงคนมาบันดลฝูงคนในโลกให้โลภเลี้ยวปินแปรไปมาทั้งศาสนาขุนกวนน้อยใหญ่ทั้งข้าไฟพงมูเศร้าเมืองทั้งผ้าเหลืองดาบทนักบวชใจสวดผลลาหีดลาควางเทวีห้องเจ้าฟ้าใจเก่งกล้าทำบาปทุกคนหอดวางนั่นนะครับ มีแต่คนบาป หลานเราว่านะ ไผใจบุญบังเกิดทุกข์ให้ไผใจบาปบังเกิดมั่งมีเป็นเศรษฐีเงินคำบ่ให้ได้คอยขาสร้างมามากหลายซุ่มบ่ดีนะ ทางหญิงชายแดงเดียวกันนั่นไผเป็นขุนใจบาทรักไผเป็นขุนใจบุญนักปราชญ์ใจฉลาดตั้งแต่เวลาเทวดาบุญผุงบารมีน้อยตายจากชาติขึ้นสู่สวรรค์ทั้งอินตาโมทนาพำพร้อมมานั่งอ้อมนางฟ้าหมื่นคน เพิ่นกายังว่าอุปสนผุงขาทำบาปตายจากชาติไปสู่อาเวจีในแสนปีมีทุกข์บ่แล้วพาแขนแก้วตนซื้อเมตไตรลงมาตัดโผดคนในโลกพระประโยคเขาได้ดีหลีหลานบ่มีมัวกะทำบาปเกิดชาตินี้เว้นหากจำเป็นผู้เอ่ยเว้นแต่หลังมาทันชาตินี้อดอยู่นี่น้ำหมู่คนม่านใจเฮาหลานยังคงทัดเทียงใจเทียงแท้ตั้งต่อนิพพานหลานเป็นขุนทำใจเพกวงบ่อวดอ้างเว่าว่าใหญ่ดีในขันตีหลานเพียรเอาได้คือศอกใส่สินหาบ่ว่างในสถานมิจฉาเป็นบาปหลานภายภาพฝูงหมู่ปัญหาทางสุราเพิ่นว่ามูสากะตัวลายอาทินนาฝูงใดเป็นบาปหลานหลีกได้ฝูงนั้นสู่อันอัศจรรย์แต่กันเจ้าฟ้าขาไพหน่อยกันเจ้าแห่งหลาย เพิ่นว่าฝูงคนตายนับกันเจ้าฟ้าน้อยบ่สาจักขาจักตีฝูงนายเขาปากดีก็บ่ได้ขีดที่แท้ฝูงหมู่ทำการน้อยบ่นานจากมาเศร้ายังกังบ่ได้จักหมู่จักคนฝูงคนมีทาสีสันไทยยังใครได้เอาเวียกการคนอุปทนเขาได้เป็นใหญ่ฝูงหมู่ไผ่เขาได้เป็นกวน งัวและควายแพงกว่าสร้างกว่ามาข่อยขาแพงกว่าปัวกว่านางคนสามานมีหูปากเกียงพาบาดเลี้ยงเขาไว้ว่าดีนะครับ คนสัวเลี้ยงไว้เบิด คนดีบ่เลี้ยงสมัยต่อไปเนี่ย ฝูงคนมีเป็นคนนักปราชญ์ใจฉลาดหูหีดข้องเมืองพระบุญเฮืองบ่มีปากเว้า หันหลังใส่พร้อมสิครับ <laughs> นี่ก็ได้ฝูงคนเฒ่าพระบอการุณาฝูงโกธาเป็นใจสาโหดพระผดแล้วเขาได้สู่คนโอปสนผุงม่านคมได้พระเจียนไทยยังว่าเขาดีซี่หลวงตาได้เป็นเจ้าวัดของบรัดบ้านหีดของธรรมคนพาลาทำกรรมในเขตพระเทศไว้ภายในศาสนาหลานจึงผ้าจื้อจำเอาไว้หลานเจียนไทยเจ้าปูให้ว่าเว้าปูพายรุ่นไผเป็นขุนหำเพิงให้หอดไผขึ้นสอดเมนยอดของบุญศาสนาลวงกายไปหนาน้อยบ่ซาหอด4,000 ปลายปูเอ้ย ฝูงพระสงฆ์คนดีก็มีหน่อยคนถอยนั้นมีเทมากหลาย ผวงหญิงชายเกิดมาปางนั้นอายุสั้นเสียแท้ดีหลีหญิง10 ปีเอาชายนอนซ้อนเพิ่นว่าแม่นละเด้บาดนี้ เป็นเหตุให้ม่านหากบันดลฝูงคนชายเกิดมาแก่กล้าตั้งแต่นาคาแต่ฟันกัน ฝูงพระสงฆ์ เศร้าเจ้านักบวชใจสวดพ้นปินแปรไปมาทั้งเสนาว่าเป็นนักปราชญ์คึดฉลาดมั่งหีดข้องเมือง พระบุญเฮืององค์เป็นเจ้าฟ้าใจโกรธกาตั้งแต่เร็วกันเว้นน้ำท่านตันหาแก่กาหลานกับป่าปางนั่นบ่อายหลานกับป่าสิเอากันนะ ฝูงแม่นายเอาหลานนอนซ่อนเป็นเหตุฮ้อนปางนั่นบ่งามฝูงไส้ห้ามมีใจสู้เอื้อยอ้ายกับน้องนอนสวมเดียวกันศาสนาลวงกายไปนาตาบตัวเท่าเขาเขต5,000พระเมตไตรลงมาผายโผดนะครับหลังจาก5,000ไปแล้วผลนี้จังสิลงมาพระที่อ่านก็ได้บ่มันเดียวนี้ได้เถียงกันไปเถียงกันมา พระเมตไตรลงมาผายโผดคนปังนั้นตั้งอยู่ในธรรมกษัตตาบ่ทำใจบาปนี่ครับอ่อนยุคพระสิอ่านนะครับ เพิ่นว่าพาผาแผ่ม่านหายอ่อนโยนสมมาหน้าบอดีก็มีนอนค่อยทอนนั่นยักขากินเสียหายเป็นเพียเกิดมาห่วมเจ้าบุญแต่เขาปังกวันน้ำมาในโลกาคนเฮาบ่อายกาบอันนี้แม่นนักปาถา สื่อว่าแก้วดวงจาอยู่เมืองลานสร้างผู้นี้ครับผู้เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่นแต่งไว้นะครับผู้ขานายสีนามอ้างเก้าก้าวมาหากับไว้สอนน้อยลูกหลาน เอิ้นคำขานว่าหลานสอนปูเด้อันนี้เด้อเป็นห้อมหูคนอยู่ภายหลังบุญพยังหาได้เป็นใหญ่ ไทยหักไผ่ฝูงหมูวงศาหักลุงตาอาวอาพี่น้องให้คอยน้องหาเจ้าบัณฑิตอย่าให้ผิดฝูงคนนักปราชญ์อย่าปากกาคมทาย่อโต ลูกหลานกูบุญไผแก่กาเมื่อภายหน้าให้คอยจำเอายากปันนี่แม่นยากบ่หลายเด้อลาก่อนคำเด้อยากแต่อธิบายสนน้ำใจเมื่อหนา อยากทวนหาบ่มีทอในคองไผสร้างปองไผเพียงกะจึงได้ไผขี้ข้านบุญเจ้าเสื่อมลงสาธุ เวลามันเบิดสนใจอยากแนะนำหยังกะ โทรหาพญานาม089 570 8640 089 570 8640อยากในแนวพญาสีน้ำเบาอยู่นี่กะเอาโทรคุยหนังสือครับมูลมังดั้งเดิมเล่มใหม่เด้กวดอุบาทเล่มเดียว รวมใช่นี่เบิดเลยครับพิธีขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเสียเคาะเสียเข็นสูตรครัวสูตรขวัญจะรอเคาะ ใหญ่ธรณีบาธรณีปงธรณี ธรณีสันใหญ่ซ้อนหน่อยมีวัดนั่นแหละครับผมนี่นะหันเด้อโทรไป0895708640เล่มเดียวเป็นหมอสูตรหมอขวัญได้วันนี้เวลาหมดอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์พญาสีน้ำเนี่ยได้เดี๋ยวตนผู้เท้าครับเพราะมีกำลัง สบายดีครับ